ดีไม่ว่าดี ปากพาซวยจริงๆ เนาะ สาวสองลาวที่พาดพิงถึงเหยื่อผู้เสียชีวิตไปแล้ว พูดกันพูดง่ายๆ คือไม่ให้เกียรติทั้งที่ตัวเองเป็นเพศเดียวกัน ทำไมถึงไปเหยียดไปแฉะคนอื่นแบบนี้ สบายดี สวัสดีค่ะ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่าน วันนี้มาพบมาพ้อกับออนเช่นเก่าเช่นเคยแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้ออนก็มาขอพูดเรื่องราวประเด็นที่ตอนนี้กระแสโจมตีอย่างหนักเนาะ ก็คือสาวสองคนหนึ่ง สาวสองเป็นชาวสปปลาวเนาะ ที่มาทำงานที่ไทยที่พัทยา แต่ว่าไปโพสต์แฉะ แฉะ แบบพูดง่ายๆคือเป็นแบบเพศเดียวกันน่ะ แอล จี บี ที เนาะ คือเป็นเพศเดียวกัน แต่ว่าเขาก็ตอนนี้ก็โดนอันนั้นเนาะ ที่ว่าเป็นข่าว ที่ว่าเป็นข่าวคดีฆาตกรรมสุดโหดนะเนาะ อ่า เขาโพสต์บอกว่าจุดจบของกระเทยแอ๊บนี่ ฮ่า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  โดนคกอ่าควักหัวใจเอาปอดมาต้มกินเป็นไงล่ะ ชอบแอ๊บนี่ ชอบแอ๊บนี่กันจัง ฮ่าฮ่าฮ่า อื้อหือ หน้าตาก็คือจังว่างามอยู่เนาะ แต่ว่า แต่อีหยังต้องมาโพสต์แชร์คนอื่นแบบนี้นะ คืออยากรู้ว่าจิตใจทำด้วยอีหยังอ่ะ ทั้งที่ว่า ทั้งที่ตัวเองอ่ะเป็น อ่า พูดเว้าง่ายคือเป็นเพศที่สามอ่ะ ทุกคนเขาก็ให้ความเคารพเนาะ เขาก็บ่ได้ดูหมิ่น เขาก็บ่ได้อีหยัง แล้วที่สำคัญก็ยิ่งเจ้าเป็นแรงงานลาวที่มาเฮ็ดงานอยู่ไทยอีก โอ้โห บ่หนำซ้ำนะทุกคนเนาะ อ่า พัทยาแตกนักรบนิรนามรวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย เออ ก็เขาไปพาดพิงนี่ ใครๆก็อดไม่ได้แหละเนาะ คือคุณอยู่ยากสงสัยอยากกลับลาวเร็วๆนี้แน่นอน แต่ก่อนนะก็เป็นคนเป็นคนธรรมดาเนาะ ยังไม่สวย แต่พอแบบเข้ามาทำงานที่ไทยแล้วเออเสริมนมเสริมอะไรเงี้ย คุณสวยก็ไม่มีใครว่า แต่ว่าปากคุณน่ะพาซวย สุดท้ายปากพาซวย อ่า นี่เขาก็จะพัทยาเดือดนักรบนิรนามรวมตัวเช็คบิลสาวสองจากสปปลาวหลังโพสต์แฉะคดีฆาตกรรมสุดโหด บรรยากาศที่พัทยาตึงเครียดหลังสาวสองจากสปปลาวโพสต์ข้อความแซะอย่างรุนแรงเกี่ยวกับอย่างรุนแรงเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมสุดโหดน้องสาวสองชาวไทยที่ถูกชาวชาวจีนก่อเหตุในพื้นที่พัทยาทำให้ชาวเน็ตจำนวนมากไม่พอใจอย่างรุนแรง เออ กระแสในโลกออนไลน์ลุกเป็นไฟหลายคนถึงขั้นนั่งรถมุ่งหน้า มุ่งหน้าพัทยารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายหวังเช็คบิลสาวสองคนดังกล่าว อืม ก็จะให้เขาโมโหก็โมโหแหละออนก็ยังโมโหเนาะมาทำงานหามาทำมาหากินที่ประเทศเขาแทนที่คุณจะอยู่ จะหากิน หรือจะทำงานของคุณไป แต่คุณกลับมาพูดแบบนี้ อ่า อยู่ดีไม่ว่าดีค่ะ บอกว่าปากพาสวยสงสัยจะได้กลับลาวเร็วๆนี้แน่นอน ที่สำคัญนะคะพี่พี เอฟ ซี เนาะคือเราเป็นเพศเดียวกันนะทำไมเราต้องไปเหยียดคนอื่นเขาด้วยอ่ะ คือออนไม่เข้าใจตรงเนี้ย คนไทยเขาให้ความเคารพนะ เขาไม่ได้เหยียดกันนะเขาคือพูดง่ายๆคือ คือแข็งแกร่งและหาเงินเก่งนะสาวสองนี่เออออนบอกเลยนะหาเงินเก่งมาก ขยันอดทนมาก บอกเลย และไทยเนาะเขาก็อ่าเริ่มจะเปิดโอกาสเนาะให้จดทะเบียนสมรสอย่างเท่าเทียมเนาะแต่ก็เมื่อสงกรานต์ที่ผ่านมาเราก็เห็นแล้วว่าเออหลาย ๆ คนเข้ามาเที่ยวที่ไทยเข้ามาบางคนเข้ามาขอแต่งงานเลย เพราะว่าเป็นอ่า เป็นเพศเดียวกันเนาะเขามาขอแต่งงานตรงนี้เลย เพราะว่าที่ไทยเขาก็เปิดเปิดโลกเสรีแล้วเนาะเขาก็ให้แบบปกติแล้ว แต่ว่าคุณเป็นสาวสอง ไม่มีคนไทยไม่ได้ว่าอะไร คนไทยให้ทำงานปกติให้ทำมาหากินอยู่ที่ประเทศเขา แต่พอเจอเจอเหตุการณ์แบบนี้เนาะเขาก็เศร้าสลดใจทุกๆคนแหละเศร้าค่ะ รวมถึงออนเองก็เศร้านะ เห็นข่าวแล้วก็เศร้าโอ้ทำไมทำกันได้ลงคอเนาะทั้งที่เขาก็หาตังค์ส่งให้ส่งให้ที่บ้านให้พ่อให้แม่เนาะเขาก็เป็นสาวสองเขาก็สวย หาตังค์ได้อีก แต่ว่ากับอ่าหนุ่มจีนคนนั้นกลับมาทำร้ายเขาแบบนี้เนาะมาพากเขาไปแล้วทุกคนเขาก็เสียใจ แต่ว่าก็ยังว่าแหละค่ะ ทุกคนก็ยังมีอ่านางหนึ่งนั่นแหละเนาะที่แบบไม่พอใจ ไม่ใช่ว่าไม่พอใจหรอก หรือว่าแอปอะไรก็ไม่รู้เนาะทั้งที่เป็นเพศเดียวกัน สงสัยอยากกลับลาวไวๆนี้ออนบอกเลยว่าอยู่ไทยยากแน่นอน ถ้าจะถ้าจะปากแบบเนี้ยเขาไม่เอาไว้หรอกค่ะ เพราะว่าเขาเพราะว่าไม่กำไม่ ไม่เคารพไม่เคารพสิทธิ์ของคนไทยเขาเนาะไม่เคารพกฎในประเทศของเขา บอกเลยว่าอยู่ยากแน่นอน พัทยาอยู่ไม่ได้แน่นอนงานนี้ เพราะว่าปากคุณมัน คุณมันเกินเยียวยา อืม ไม่รู้จะสรรหาคำไหนและมาพูดเนาะพี่พี เอฟ ซี อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของพี่ๆคนไทยกันเลยค่ะ ว่าแต่ละคนจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง อ่ะ คนนี้ค่ะบอกเนาะ จับมันให้ได้เถอะ นอกจากปากดีแล้วยังแอบ แอบทำอาชีพสงวนมานานมาใหม่ๆ ขายส้มตำตอนนี้ให้เช่าเก้าอี้เตียงผ้าใบ จนมีเงินไปศัลยกรรมหน้า เอาและเขาขุดจนได้เรื่องแล้วจ้า งานนี้เป็นไงล่ะ ปากไม่อยู่ส่วนปาก อยู่นานแล้วก็ปากดีแบบนี้แหละ เตรียมตัวรับการล่าแม่มดได้เลยนะ เออ อีกคนนึงเนาะเขาก็บอกว่า ข่าวว่ามีคนตามไปที่ห้องพักเลยไม่เจอมันคงไปหาที่นอนใหม่กลัวโดนส้นจุดจุดจุดอ่า เป็นไงล่ะ ปากดีนะ อ่ะแล้วอีกคนนึงเขาก็บอกว่าเหยียดคนตายมันต้องเกิดมาแบบไหน กันจิตใจถึงต่ำตมขนาดนี้ ตามหาให้เจอนะครับ จัดมันเลย โอ้โห แต่ละคนเนาะ ไม่ใช่ อ่า ไม่ใช่นิสัยแต่สันดานแล้วล่ะ แบบเนี้ยน่ะ อืม แล้วก็อีกคนนึงเขาก็บอกเนาะ <coughs> หรืออยากดังแบบน้องๆต้องจัดให้ดังเลยนะครับ อืม หนีกลับลาวก่อนจะได้ก่อนจะไม่มีโอกาสนะจ๊ะสาว เออ แต่ละคน อ่ะ อีกคนนึงเขาก็บอกว่า ชอบสาวประเภทสองตรงนี้แหละ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเขาก็จะ พวกเขาจะไม่ทิ้งเพื่อนเลย อืม ไงล่ะ เดี๋ยวก็ได้กลับลาวแน่ๆ อ่ะ อีกคนนึงเขาก็บอกว่า เดี๋ยวมันก็บอกว่า เดี๋ยวมันก็บอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการขอโทษไม่มีเจตนาวลีแบบเนี้ย ใช้บ่อย อ่ะ แล้วก็คอมเมนต์ อ่ะ สุดท้ายเนาะคะบอกว่า เมตตาสงสารคนอื่นบ้างนะ ชีวิตอย่าหยาบเกินไป เออ อ่ะ แล้วก็ขอ ขออีกนิดนึงค่ะ เพราะว่าอย่าเราเล่นกับชาวเน็ตไทยรู้กันทั้งประเทศเลยนะครับ อืม ออนก็บอกเลยนะ อ่ะ เข้ามาแจ้งอยู่ที่ไหนแล้ว มาอยู่ที่ไหนตามเลยเจ้าหน้าที่ตม.ส่งกลับห้ามเข้าประเทศไทยเลยเด็ดขาดจาก พี พี เอฟ ซี เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากได้รับชมรับฟังแล้วสำหรับออนคิดว่านะ คือเขาไม่เคารพแล้วก็ไม่แสดงความอะไรเลย ไม่หนำซ้ำนะเหยียดผู้เสียชีวิตด้วยเนาะแล้วก็ไม่เห็นใจญาติญาติพี่น้องของเขาแทนที่จะถ้าคุณไม่แสดงความเสียใจ คุณก็อยู่เงียบๆไปแค่นั้นเองเนาะไม่ต้องมาหาเรื่องไม่ต้องมาปากดีอยู่ประเทศไทยนะ บอกเลยว่าชาวเน็ตไทย เขาก็เก่ง เท่ากับอันนี้เลยนะ บอกเลย อันนี้คือไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหน เขาก็รู้หมด รู้จุดที่คุณ บอกเลย งานเนี้ยอยู่ยากแน่นอน ทำงานอยู่ไทยยากแน่นอน เพราะว่าปากดีปากเก่ง ไม่สนใจอะไรเลย มีแต่จะว่าเขาอย่างเดียว ค่ะน้องพี่พี่ เอฟ ซี พี่พี่ เอฟ ซี มีความคิดเห็นกันยังไงบ้างคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แหละค่ะ ขอขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ